เพราะการมาถึงของระบบใหม่ที่ทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆนั้นสามารถหาเงา rank UGM ได้แล้ว เพราะงั้นใน24ชั่วโมง Arise Crossover EP 18 วันนี้ ผมจะตามล่าเงา rank UGM ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจะเป็นยังไงไปดู เมื่อเริ่มมาในที่สุดเกมก็ได้อัปเดตสักที ซึ่งในรอบนี้มันก็ได้อัปเดตมาเป็นเกาะคำอธิษฐานในวันที่จากลา หรือผมขอเรียกสั้นๆว่าเกาะฟรีเลนก็แล้วกันนะ และในระหว่างที่บินไปผมก็ได้รี stat นิดนึง เพราะผมรู้ตัวดีว่ายังไงอัปเดตนี้ก็ต้องมีเวลตันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และเหมือนว่า stat ตอนนี้จะตันอยู่ที่ 335 แล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยอัพ EXP 335 ระยะเงา 335 speed เงา 250 และส่วนที่เหลือก็ลงที่ speed ผู้เล่น และเมื่อมาถึงเกาะฟรีเลนผมก็ไม่รอช้ารีบ set spawn เพื่อทำ quest ทันที จากนั้นก็ได้กินน้ำยา boost EXP แล้วก็จัดการมอนเพื่อทำ quest ต่อครับ เวลาผ่านไปไม่ถึง 3 นาทีผมก็ทำ quest ของเกาะฟรีเลนเสร็จหมดแล้ว และจากนั้นผมก็เห็นว่ามี NPC ที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ผมก็เลยเดินเข้าไปหาดู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ เพราะงั้นผมก็เลยออกมาก่อนดีกว่า ในระหว่างนั้นผมก็เห็นว่ามี spin อยู่นิดหน่อยผมก็เลยเอามาสุ่มจนหมดเลย และในการสุ่มแต่ละครั้งผมก็ได้ของเหมือนกันและนั่นก็คือตั๋วทอง 5 ใบนั่นเอง และจากนั้นผมก็ได้หาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง ซึ่งมันก็มีอยู่โค้ดหนึ่งอะนะที่เราใส่แล้วจะได้โทเค็นประหลาดๆที่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันมา จากนั้นผมก็ได้อ่านอัปเดตนิดหน่อยซึ่งก็ทำให้ผมได้รู้ว่า relic ตอนนี้สามารถอัพขึ้นเป็น rank N บวกได้แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาหนุ่มผมแดงทันที จากนั้นก็ได้เอา relic มาอัพขึ้นเป็น rank N บวก ซึ่งก็เหมือนว่าของที่ใช้อัพขึ้นเป็น rank N บวกเนี่ยจะใช้ Legendary Core เท่าเดิมนะ แต่สิ่งที่ต้องใช้เพิ่มก็คือผงสีแดงนั่นเอง และจากนั้นผมก็ได้เอา relic ไข่ relic ดาบทองแล้วก็ relic เขี้ยวมาอัพขึ้นเป็น rank N บวก แต่ว่า relic หยดน้ำอันนี้ผมยังอัพไม่ได้นะ เพราะว่า Legendary Core ผมหมดแล้ว จากนั้นผมก็เพิ่งรู้ว่าโทเค็นที่ผมได้จากการใส่โค้ดเมื่อกี้จริงๆแล้วมันเอาไว้สุ่ม buff ตรง mage party นั่นเอง เพราะงั้นผมก็เลยขอมาสุ่มนิดหน่อยและในการสุ่มครั้งนี้ผมก็ได้ของระดับ common แล้วก็ uncommon มานะ และดูเหมือนว่าของระดับ common จะเพิ่ม damage เงาส่วนของระดับ uncommon จะเพิ่ม damage ดาบ ซึ่งผมก็ขอใช้ common ไปก่อนนะเพราะว่าดาบมันไร้ประโยชน์มากเลยตอนนี้ และผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะวันพันแมนจากนั้นก็ได้มาสุ่ม buff กับไซตามะต่อ ซึ่งในการสุ่ม 2 รอบนี้ผมก็ยังได้ของ common เหมือนกันน่ะ และมันก็เพิ่ม damage ดาบด้วยไร้ประโยชน์สุดๆเลย และผมที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วก็เลยขอฟาร์มไปก่อนละกัน และในระหว่างที่ฟาร์มอยู่นั้นก็ได้มี jungle event เกิด ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางมาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ทันทีและในรอบนี้ผมก็ยังสกัดเงาบอสได้ rank M บวกเหมือนเดิมอ่ะ แต่ก็นับว่ายังดีที่ตอนนี้ quest jungle event ของผมเสร็จแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบกินน้ำยา boost EXP จากนั้นก็ได้กดรับของจาก quest ทั้งหมด และผมที่เพิ่งรู้ว่าในตอนนี้เงาก็สามารถอัพขึ้นไป rank UGM ได้แล้วก็ไม่รอช้า รีบเดินทางมาหาริมูรุทันที จากนั้นก็ได้เอาเอเลน GM บวกทั้ง 6 ตัวใส่ลงไป แล้วก็ได้เอเลน UGM บวกมาแล้วครับตัวหนึ่งจากนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบเอามันมาสุ่ม stat ต่อทันที และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุด stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และผมด้วยความขี้เกียจฟาร์มฉายาก็เลยกะว่าจะเอามาใส่ใน Shadow Expedition นะ แต่ว่า damage มันเหมือนจะไม่พอเพราะงั้นผมก็เลยแอบเอามันไปฟาร์มเวลแล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ จากนั้นก็รออีก 8 ชั่วโมงครับ ในระหว่างนั้นอยู่ๆผมก็เกิดความรู้สึกอยากฟาร์ม Legendary Core ขึ้นมา เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหา NPC craft กุญแจ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะเริ่ม craft กุญแจนั้นผมก็เพิ่งนึกได้ว่าใน Player Talent ของผมมันยังเป็น damage ล้วนอยู่นี่นะ เพราะงั้นผมก็เลยกดใช้ game pass reset talent มา 1 อัน และ Player Talent ของเวล75 ผมก็เปลี่ยนเป็น Key Master และส่วนที่เหลือก็อัพเหมือนเดิม จากนั้นก็ได้ทำการ craft กุญแจทันที และพอ craft จน rune หมดผมก็ไม่รอช้ารีบเอากุญแจมาให้โซโล แล้วก็ได้เวลาฟาร์ม Legendary Core กันต่อ และหลังจากลงจนกุญแจหมดนั้นผมก็ได้ Legendary Core เพิ่มมาเป็น 12 อัน และจากการลง key dungeon เมื่อกี้ก็ทำให้ผมได้เอเลน GM บวกมาเพิ่มอีก 4 ตัวด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาริโมรุ จากนั้นก็ได้เอาเอเลนมาอัพขึ้นเป็น rank UGM อีกตัว แล้วก็ได้ทำการสุ่ม stat และหลังจากสุ่มอยู่นานในที่สุด stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และผมด้วยความที่ว่ากำลังหิวทรัพยากรแบบจัดๆก็ขอมาลง Infinite Desert เพื่อฟาร์มทรัพยากรหน่อยก็แล้วกัน และหลังจากที่ลงเสร็จนั้นผมก็พอจะได้ทรัพยากรขึ้นมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีว่าไอ้โทเค็นตรงนี้มันหายังไงกันแน่ ซึ่งผมในตอนนั้นก็ทำได้แค่เก็บความสงสัยไว้ในใจก่อน และเมื่อกลับเข้าเกมมาอีกทีผมก็ได้เดินทางไปหา NPC Shadow Expedition คือหลังจากนี้ผมจะขอเรียกเขาว่านักสำรวจเงาก็แล้วกันนะ จะได้เรียกสั้นๆหน่อย และผมก็ได้ทำการกินน้ำยาบูฉายา จากนั้นก็ได้เอาเอเลน UGM ออกมา และนั่นก็ทำให้เอเลน UGM ของผมเนี่ยฉายาตันแล้วนะ และผมก็ไม่รอช้ารีบเอามันมาสุ่ม enchant ทันที ซึ่ง enchant ที่ผมต้องการก็เหมือนเดิมนั่นก็คือ Eternity Ascension นั่นเอง และเหมือนว่าทรัพยากรที่ผมเหลือเนี่ยจะไม่เพียงพอนะ เพราะสุ่มแค่แป๊บเดียว rare core ผมก็หมดแล้ว นั่นก็เลยทำให้ผมต้องมาแลก rare core กับชายใส่สูท หลังจากแลกเสร็จผมก็ได้เอามันมาสุ่ม enchant ต่อ และถึงแม้ว่าจะสุ่มจน rare core หมดอีกรอบผมก็ยังไม่ได้ Eternity Ascension อยู่ดีอะเพราะงั้นก็ต้องกลับไปแลกใหม่แล้วก็กลับมาสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งและความพยายามก็ไม่เคยทำร้ายใครเพราะในที่สุดผมก็ได้ Eternity Ascension มาสักที และจากนั้นผมได้เห็นว่าผมมี Legendary Core เหลืออยู่ตั้ง 8 อันก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาริมุรุทันที จากนั้นก็ได้เอาเรนโงคุมาอัพขึ้นเป็น rank UGM แล้วก็เรียบร้อยครับ และผมด้วยความที่ว่าขี้เกียจฟาร์มฉายาก็เลยเอาเรนโงคุ UGM กับเอเลน UGM อีกตัวมาใส่ไว้ใน NPC นักสำรวจเงา จากนั้นก็รอครับ ซึ่งในระหว่างที่รอผมก็ไม่มีอะไรจะทำนะ เพราะงั้นผมก็เลยมาลงดันเล่นๆก็แล้วกัน และในขณะที่ลงไปเรื่อยๆนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่าไอโทเค็นที่เราเอาไว้ใช้สุ่ม buff เนี่ยเราสามารถหาได้จากดันเกาะนั้นๆเลย ยกตัวอย่างเช่นผมลงดันวันพันแมนก็จะได้โทเค็นวันพันแมน ถ้าผมลงดันฟรีเลนก็จะได้โทเค็นฟรีเลนอะไรประมาณนี้แหละมั้ง และเหมือนว่าผมจะลงดันเพลินเกินไปหน่อยนะเพลินจนหลับคาคอมเลยอะและกว่าที่ผมจะตื่นมาอีกทีก็ตอนเช้าแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหา NPC นักสำรวจเงา แล้วก็กินน้ำยาบูฉายา จากนั้นก็ได้เอา 2 ตัวนี้ออกมา และเท่านี้ฉายาของเอเลนแล้วก็เรนโงคุ UGM ผมก็ตันทั้งคู่แล้วนะ แต่ว่าผมน่าจะยังเอามันไปสุ่ม enchant ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ rare core ผมเหลือน้อยแบบโคตรๆเลย แล้วก็จากการลงดันอย่างต่อเนื่องเมื่อกี้ก็ทำให้ผมพอจะได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมาเพิ่มอยู่นะ เพราะงั้นผมก็เลยมาสุ่ม buff นิดหน่อยแล้วก็ยังไม่ได้อะไรที่ดีกว่าเดิมเลย และผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะวันพันแมน จากนั้นก็ได้มาสุ่ม buff ที่เกาะวันพันแมนต่อ และหลังจากสุ่มจนหมดนั้นผมก็ได้ buff ระดับ Legendary มาอันหนึงซึ่งมันก็เพิ่ม damage ดาบมานะ และมันก็ไร้ประโยชน์มากๆเลยเพราะงั้นผมก็เลยขอใช้ buff ระดับ uncommon ไปก่อนละกัน และในขณะที่บินอยู่นั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะวันพันแมนเพราะงั้นเราก็ได้เวลาฟาร์มโทเค็นกันต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะวันพันแมนมา 300 กว่าอันแล้วนะ เพราะงั้นก็ได้เวลามาสุ่ม buff กันต่อ และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุดผมก็ได้ buff ระดับ epic มาซึ่งมันก็เพิ่ม damage เงา 50%นะ และส่วน buff ระดับ mythic อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง และมันก็น่าจะหายากเกินกว่าที่ผมจะได้ในเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะงั้นผมก็เลยขอเก็บไว้หาวันหลังละกัน และผมก็เห็นในดิสมันแจ้งว่ามีดันเกิดที่เกาะนารูโตะ เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบกลับโลกหนึ่งทันที พอมาถึงก็ได้เวลาฟาร์มโทเค็นของเกาะนารูโตะ และหลังจากลงจนเวลาหมดนั้นผมก็ได้โทเค็นเกาะนารูโตะมาเป็น 200 กว่าอันแล้วนะ และไม่รอช้าผมก็รีบเอามาสุ่ม buff ทันที และหลังจากสุ่มจนหมดนั้น buff ที่ดีที่สุดที่ผมได้ก็คือ buff ระดับ epic นะซึ่งมันก็เพิ่ม damage เงา 25% ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีแล้วกันเนาะและในเมื่อผมก็ไม่มีธุระที่ต้องอยู่โลกหนึ่งแล้วเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับโลก2ทันทีพอมาถึงผมก็เพิ่งเห็นว่าผมได้ relic ของเกาะฟรีเลนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันและจากที่ดูมันก็เหมือนจะเพิ่มเวลเงาเยอะกว่าอันที่ผมใช้นะเพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาหนุ่มผมแดงจากนั้นก็ได้เอา relic ฟรีเลนมาอัพขึ้นเป็น rank G ทันทีเพราะว่า Legendary Core ผมหมดแล้วก็เลยอัพได้แค่นี้นะและแค่ rank G มันก็เพิ่มเวลเงาไป26เวลแล้วนะคือเยอะกว่า relic หยดน้ำที่เป็น rank N แล้วด้วยซ้ำอ่ะเพราะงั้นผมก็ได้เอา relic ที่เพิ่มเวลเงาน้อยที่สุดออกจากนั้นก็ได้เอาอันนี้ใส่เข้าไปแทนแล้วก็กด save และผมที่กำลังหิว Legendary Core แบบจัดๆก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางมาหา NPC craft กุญแจจากนั้นก็ได้ craft กุญแจของเกาะวันพันแมนทันทีและเมื่อ craft จน rune หมดนั้นก็ได้เวลาฟาร์ม Legendary Core กันต่อและหลังจากที่ลงจนกุญแจหมดนั้นผมก็ได้ Legendary Core เพิ่มมาเป็น13อันแล้วนะเพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาหนุ่มผมแดงจากนั้นก็ได้เอา relic สมุดอันนี้มาอัพขึ้นเป็น rank N ทันทีซึ่ง relic สมุด rank N เนี่ยก็จะเพิ่มเวลเงา26เวลนะก็เยอะกว่าเดิมมานิดหน่อยแล้วด้วยความที่ว่าตอนนี้ Red Dungeon ก็ยังไม่เกิดดันเกาะที่ผมต้องการก็ยังไม่มาเพราะงั้นผมก็เลยขอฟาร์มไปก่อนก็แล้วกันและผมก็เพิ่งนึกออกว่ายังไม่ได้เอาเรนโงคุ UGM มาสุ่ม stat เลยนี่นาเพราะงั้นผมก็เลยเอามันมาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุด stat มันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วนะและหลังจากรออยู่นานในที่สุดก็มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนสักทีเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นเกาะฟรีเลนต่อและหลังจากที่ลงเสร็จนั้นผมก็ได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมา170อันเพราะงั้นก็ได้เวลาสุ่ม buff กันต่อ และหลังจากสุ่มจนหมดนั้นผมก็ได้ buff ระดับ rare มานะซึ่งมันก็เพิ่ม damage เงา 40% ก็เยอะอยู่และเหมือนว่าจากการลงดันเมื่อกี้จะทำให้ผมได้ดาบแดง rank S มาเพียบเลยนะเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาหนุ่มผมแดงจากนั้นก็ได้เอาดาบแดงทั้งหมดที่ผมหาได้มาอัพ rank ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้มาเป็นดาบแดง rank G นะแต่ว่าผมจะยังไม่เอามันไปสุ่ม enchant นะเพราะผมรู้สึกว่าในตอนนี้ผงสีแดงเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอัพ rank relic หรือว่าอัพ rank เงาซึ่งมันก็น่าจะมีประโยชน์กว่าการเอามันมาสุ่ม enchant เล่นๆแน่ๆและผมก็เห็นในดิสมันแจ้งว่ามีดันเกิดที่เกาะบีดเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับโลกหนึ่งทันทีพอมาถึงก็ได้เวลาเริ่มฟาร์มโทเค็นของเกาะบีดแล้วพอลงจนเวลาหมดผมก็ได้โทเค็นเกาะบีดมา300กว่าอันแล้วซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาสุ่ม buff ทันที และหลังจากสุ่มจนหมดนั้น buff ที่ดีที่สุดที่ผมได้ก็คือ buff Legendary นะซึ่งมันก็เหมือนจะเพิ่ม damage ดาบทุกอันเลยแล้วมันก็ไร้ประโยชน์สุดๆด้วยเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไม่ฟาร์มโทเค็นเกาะบีดแล้วก็แล้วกันนะและในขณะที่กำลังจะกลับโลก2ก็ได้มีดันเกิดที่เกาะนารูโตะอีกแล้วเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อและเมื่อลงจนเวลาหมดผมก็ได้โทเค็นเกาะนารูโตะมาเพิ่มเป็น200กว่าอันแล้วซึ่งผมจะยังไม่เอาไปสุ่มตอนนี้นะเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เยอะๆก่อนแล้วกันค่อยไปสุ่มทีเดียวและเมื่อกลับมาโลก2ผมก็ได้ทำการกดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP จากนั้นก็ได้ไล่กดรับของจาก quest ทั้งหมดและพอรับหมดผมก็ได้ขึ้นเป็นเวล 481 แล้วนะก็ยังอีกไกลกว่าจะเวลตันแล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะวันพันแมนเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นทันทีและเมื่อลงเสร็จก็ได้มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนอีกแล้วนะเพราะงั้นก็ได้เวลาฟาร์มโทเค็นกันต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมา 300 กว่าอันแล้วนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมผมจะยังไม่เอาไปสุ่ม buff ตอนนี้เพราะผมอยากจะเก็บเอาไว้เยอะๆแล้วค่อยเอาไปสุ่มทีเดียวน่าจะคุ้มกว่า มั้งนะ แล้วก็ได้มีหอคอยเกิดนะครับ ซึ่งผมก็มี quest ที่ต้องเคลียร์หอคอย 144 ชั้นพอดี เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อทำ quest ทันที แล้วพอผมมาถึงชั้นที่ 113 ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะตอนนี้ stat ของผมมันยังไม่ใช่สาย damage อ่ะ มันยังเป็นสาย EXP อยู่ มันก็เลยไปได้แค่นี้นะ ส่วนที่เหลือก็ขอเก็บไว้ลงรอบ 2 ก็แล้วกันนะ แต่หลังจากรออยู่นานในที่สุดหอคอยก็กลับมาอีกแล้ว เพราะงั้นก็ได้เวลาลงเพื่อทำ quest ต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็จะทำการกดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP จากนั้นก็ได้ไล่กดรับของจาก quest ทั้งหมด ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมขึ้นเป็นเวล 485 แล้วนะ อีก 15 เวลก็จะตันแล้ว และด้วยความที่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ผมต้องการเกิด เพราะงั้นผมก็เลยมาฟาร์มไปก่อนละกัน ถ้าผมก็แวะมาถล่มบอสโลกเพื่อเอา Shadow Core นิดหน่อย หลังจากนั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูร เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune มาเพิ่มจนตัน 144 อันเลยนะ แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะไททันอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ต่อ และเมื่อลงเสร็จนั้นผมก็ได้ rune มาเพิ่มเป็น 91 อันแล้วนะ แล้วผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปหา NPC ครับกุญแจ จากนั้นก็ได้ไล่ craft กุญแจทั้งหมดทันที พอ craft จน rune หมดผมก็ได้ทำการเอากุญแจมาให้โซโล จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์ม Legendary Core แล้วก็ Epic Core ต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ Legendary Core เพิ่มมาเป็น 44 อันแล้วนะ แล้วก็ได้ เอเลน GM บวกมาอีก 5 ตัวด้วย และเมื่อรวมกับ 2 ตัวที่ผมมีอยู่ก็กลายเป็น 7 ตัวแล้วนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผมสามารถทำเอเลนขึ้นเป็น UGM ได้แล้ว แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรก็ได้มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมา 500 กว่าอันแล้วนะ และผมก็ได้เดินทางไปหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็ได้เอา relic สมุดมาอัพขึ้นเป็น rank N บวก และ relic สมุดแบบ N บวกเนี่ยก็จะเพิ่มเวลเงา 28 เวลเลยนะ ก็เพิ่มจากเดิมมาเยอะอยู่ จากนั้นผมก็ได้เดินทางไปหาริมูรุแล้วก็ได้เอาเอเลนมาอัพขึ้นเป็น rank UGM อีกตัว และด้วยความที่ว่าผมกำลังขาดแคลน rare core แบบจัดๆเลย เพราะงั้นผมก็เลยขอมาลง Infinite Desert หน่อยก็แล้วกัน เผื่อมันจะได้ rare core เยอะ และพอลงเสร็จผมก็ได้ rare core มาแค่ 40 อันเองอะนะ ซึ่งมันก็น่าจะยังไม่พอสำหรับผมแน่นอน เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาชายใส่สูท จากนั้นก็ได้มาแลก rare core เพิ่ม จากนั้นก็ได้เอาเอเลน rank UGM มาสุ่ม enchant แต่ในขณะที่กำลังจะสุ่มนั้นเน็ตมัน ping อะไรตอนนี้เนี่ย และหลังจากรอสักพักจนเน็ตดีขึ้นก็แวะมาเช็ค enchant นิดหน่อยว่าเราได้อะไรเมื่อกี้ ซึ่งก็ไม่ต้องสืบครับเกลือ และเมื่อผมสุ่มอีกครั้งเท่านั้นแหละ Eternity Ascension ก็มาเลย วู้ และด้วยความที่ว่า rare core เราก็ยังเหลืออยู่ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเรนโงคุมาสุ่มต่อก็แล้วกัน และหลังจากสุ่มจนหมดนั้นผมก็ยังไม่ได้ Enchant Eternity Ascension อยู่ดีอะเพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาชายใส่สูทแล้วก็มาแลก rare core เพิ่ม หลังจากนั้นก็กลับมาสุ่มต่อ และหลังจากที่สุ่มจนหมดก็เกลืออีกแล้ว จากนั้นผมก็ได้เอาเอเลน UGM ที่ผมเพิ่งทำขึ้นเมื่อกี้มาใส่ไว้ใน NPC นักสำรวจเงาเพื่อฟาร์มฉายา แล้วก็รออีก 10 ชั่วโมงครับ แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะริมูรุเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune มา 30 อันแล้วนะ จากนั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูร เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune มาเพิ่มเป็น 56 อันแล้วนะ และด้วยความที่ว่าตอนนี้ยังไม่มีดันที่ผมต้องการเกิด เพราะงั้นผมก็เลยมาฟาร์มไปก่อนละกัน ในขณะที่ฟาร์มนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่าผมมี rune rank up อยู่ตั้ง 240 อันเลย เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหาชายใส่สูท จากนั้นก็มาแลกเป็น rune Double Dungeon ทันที แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อ และหลังจากรออยู่นานในที่สุดก็ได้มี Red Dungeon เกิดที่เกาะดราก้อนบอลสักที แต่ในระหว่างที่กำลังบินไปที่เกาะดราก้อนบอลนั้นผมด้วยความเป็นวัยรุ่นใจร้อนก็เลยขอซื้อ game pass ที่เพิ่มความเร็วสัตว์ขี่หน่อยก็แล้วกันนะ และเมื่อมาถึงเกาะดราก้อนบอลผมก็ไม่รอช้ารีบใส่ rune Double Dungeon ลงไป จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวล และก่อนจะเริ่มลงผมก็ได้ทำการกดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ขึ้นเป็นเวล 494 แล้วนะ อีก 6 เวลก็จะตันแล้ว จากนั้นผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อ และเมื่อผมกลับเข้าเกมมาอีกที ผมก็ได้ทำการเดินทางไปหานักสำรวจเงา จากนั้นก็ได้กินน้ำยา boost ฉายาแล้วก็เอาเอเลน UGM ออกมา และเท่านี้ฉายาของมันก็ตันแล้วนะ และผมก็ได้เอามันมาสุ่ม stat ต่อ และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุด stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วนะ แล้วผมก็ได้เอา spin ขึ้นมาสุ่มนิดหน่อย และรอบแรกผมก็ได้ตั๋วทอง 5 ใบ และรอบ 2 ผมก็ได้ Shadow Claw มา100ซึ่งก็ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าในตอนนี้ผมกำลังขาดแคลน Shadow Claw อย่างมหาศาลเลยแหละ แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะวันพันแมน เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ต่อทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune เกาะวันพันแมนมา 92 อันแล้วนะ และผมก็กลับมาฟาร์มต่อ และหลังจากที่ฟาร์มอยู่นานในที่สุดก็มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนสักที ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อทันที และหลังจากที่ลงเสร็จนั้นผมก็ได้โทเค็นมา 700 กว่าอันแล้วนะ ซึ่งในรอบนี้ผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเอามาสุ่ม buff เลยก็แล้วกัน และหลังจากที่สุ่มจนหมดนั้นผมก็ยังไม่ได้อะไรที่ดีกว่าเดิมเลยโคตรเกลือเลย เพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องกดใช้ buff ระดับ rare ต่อ หลังจากนั้นผมก็ได้มาถล่มบอสโลกที่ในรอบนี้มันก็เป็นบอสฟรีเลนอะนะ และนั่นก็ทำให้ quest นี้ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยกดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP หลังจากนั้นก็ได้ไล่กดรับของจาก quest ทั้งหมด และเมื่อรับหมดผมก็ยังไม่ขึ้นสักเวลอยู่ดีอะหลังจากนั้นผมก็เห็นว่าผมมีดาบแดงอยู่เต็มกระเป๋าเลย เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็ได้เอาดาบแดงมาอัพ rank ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ดาบแดง rank N มาแล้วนะ แต่ผมก็เห็นว่าดาบแดง rank G ไปถึง rank N เนี่ย คือ damage มันต่างกันเยอะมากเลยนะ คือดาบแดง rank G เนี่ย damage แค่8 DC เอง และส่วน rank N ก็เพิ่มขึ้นไป 320 DC เลย โคตรเยอะ และคุณจำตอนแรกได้ไหมที่ผมบอกว่าจะไม่ใช้ผงสีแดงสุ่ม enchant อ่ะ ใช่ครับผมเหมือนจะแพ้เสียงในหัวของตัวเองเข้าเต็มๆเลย และหลังจากสุ่มแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละผมก็ได้sharp 7มาเลย ซึ่งผมก็เอาแค่นี้พอแล้วล่ะ และ damage ของมันก็ 35 UD อะนะ เยอะอยู่ละมั้ง แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะไททัน เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune มา 120 อันแล้วนะ แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะริมูรุอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์ม rune ต่อทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้ rune เกาะริมูรุมา 118 อันแล้วนะ จากนั้นผมก็ได้เดินทางไปหา NPC craft กุญแจแล้วก็ craft กุญแจทั้งหมดมา และเมื่อ craft จน common key หมดนั้นผมก็ได้เอากุญแจมาให้โซโล แล้วก็ได้เวลาฟาร์ม Legendary Core แล้วก็ Epic Core กันต่อ และเมื่อลงจนกุญแจหมดผมก็ได้ Legendary Core มา 46 อัน และ Epic Core ผมก็ได้มา 200 กว่าอันแล้วนะ แล้วก็จากการลง key dungeon เมื่อกี้ก็ทำให้ผมได้เอเลน GM บวกมาอีก 6 ตัวด้วยนะ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาริมูรุแล้วก็เอาเอเลนมาอัพขึ้นเป็น rank UGM อีกตัว แล้วก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าผมจะยังไม่เอามันไปใส่ใน NPC นักสำรวจเงานะ เพราะผมอยากจะเอามันไปเล่นก่อนอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ตอนที่ผมจะไปนอนก็แล้วกันเนาะ แล้วผมก็ได้มาถล่มบอสโลกเพื่อเอา Shadow Claw นิดหน่อย หลังจากนั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลน เพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อทันที และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นมา 200 กว่าอันแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอาไปสุ่ม buff ต่อ แล้วก็เกลือเหมือนเดิม เฮ้ย และผมก็เพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้เอาเอเลน UGM ตัวนี้มาสุ่ม stat เลยนี่นะ เพราะงั้นผมก็เลยเอามันมาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุด stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วนะ และผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อ และด้วยความที่ว่าผงสีขาวผมก็เหลือค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ จากการ craft กุญแจเมื่อกี้ นั่นก็เลยทำให้ผมต้องมาลง Infinite Desert เพื่อฟาร์มผงสีขาวเพิ่ม และในขณะที่ลงอยู่นั้นก็ได้มีดัน rank M บวกที่เป็นทั้ง Red Dungeon ทั้ง Double Dungeon เกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูร เพราะงั้นผมก็เลยออกไปลงทันที และในระหว่างที่กำลังบินไปผมก็ได้กดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP เข้าไปด้วย และพอมาถึงก็ได้เวลาลงเพื่อฟาร์มเวล และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือน้ำยา boost EXP นั่นเองครับ และในขณะที่ลงไปเรื่อยๆนั้นในที่สุดเวลของผมก็ตันสักที และในเมื่อไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แล้วผมก็ได้ทำการกดกลับมาทันที พอกลับมาผมก็ได้ re stat จากนั้นก็ได้อัพ damage เงา 335 ระยะเงา 335 speed เงา 260 ส่วนที่เหลือก็ลงที่ speed ผู้เล่น และเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น stat สาย full damage ของผมครับ และนั่นก็ทำให้เงา rank UGM ของผมเนี่ย damage เป็น 21 DD แล้วนะ ก็แรงอยู่มั้ง หลังจากนั้นผมก็ได้มาถล่มบอสโลกเพื่อเอา Shadow Claw นิดหน่อย และผมก็ได้เดินทางไปหาริมูรุ จากนั้นก็ได้เอาเรนโงคุ rank UGM มาสุ่ม enchant ต่อ และในที่สุดผมก็ได้ Eternity Ascension มาแล้วครับ และไหนๆตอนนี้เราก็ได้กลับมาเล่นเซต full damage อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าลง Infinite Desert ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยจะสามารถไปถึง wave เท่าไหร่ ซึ่งคำตอบก็คือ wave 113 ใช่ผมมาได้แค่นี้จริงๆ และเมื่อกลับมาผมก็ได้มาฟาร์มต่อ หลังจากนั้นก็ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก จนกระทั่งผมเริ่มเบื่อการฟาร์มแล้ว และผมก็เพิ่งนึกได้ว่าใน Infinite Desert มันก็มี relic ชิ้นใหม่ด้วยนี่นะ ซึ่งมันก็คือ relic มงกุฎนะ แล้วมันก็หาได้จาก wave 110 เพราะงั้นผมก็เลยมาลง Infinite Desert เพื่อล่า relic มงกุฎทันที และพอผมมาถึง wave ที่ 110 เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ relic อยู่ดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรรอบแรกๆมันก็อย่างนี้แหละเนาะ และเมื่อกลับมาผมก็ได้ฟาร์มต่อ หลังจากนั้นผมก็ได้เอาเพชร3 UD มาส่งให้กับกิล และนั่นก็ไปทั้งหมดใน 24 ชั่วโมง Arise Crossover EP ที่ 18 เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนที่จะปิดคลิปดีกว่านะครับ คือผมก็รู้นะว่าผมใช้เวลาทำคลิปนี้มากไปหน่อยอะแค่คลิป 10 กว่าๆนาทีเอง แต่ว่าผมนั้นใช้เวลาทำอาทิตย์เกือบ 2 อาทิตย์เลย คือผมสัญญาว่ามันจะเป็นแบบนี้เฉพาะ EP นี้กับช่วงที่ผมใกล้สอบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงใกล้สอบเนี่ยงานเยอะมากเลย แต่ถ้าผมใกล้จะสอบแล้วก็หมายความว่าผมก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วเหมือนกันนั่นเองนะครับ และถ้าปิดเทอมเมื่อไหร่ผมจะกลับมาลงคลิปเร็วๆเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนนะผมสัญญา โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ